ถ้าคุณต้องการสำเร็จในชีวิตจริงๆนะเวลาคุณคิดอะไรในเป้าหมายคุณขอให้ใส่อารมณ์ไปด้วยถ้าคุณมีอารมณ์ร่วมกับมันคุณก็จะมีแรงในการทำมีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำสิ่งนั้นคือไม่ต้องมีใครมาบังคับเลยฉันอยากทำด้วยตัวฉันเองเพราะว่าฉันคิดแล้วฉันมีอารมณ์กับมันครูชอบมากนะพูดเรื่องการเติบโตการร่ำรวยเพราะครูสร้างมันมากับมือครูสร้างได้คุณก็สร้างได้เช่นกันครูรู้อะไรครูขอแบ่งปันครูรู้กฎที่ทำให้มั่งคั่งร่ำรวยที่มันง่ายๆคนธรรมดาแบบครูทำได้คุณก็ทำได้ครูขอแชร์สิ่งนั้น อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ครูใช้ตอนที่ครูคิดวางเป้าหมายอยากได้ตรงนู้นตรงนี้บางครั้งมันเลื่อนลอยสำหรับครูครูไม่มีอารมณ์กับมันครูไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันจะได้ไหมวะมันจะยังไงวะมันก็คือไม่ได้อะครูไม่ได้ฟันธงไม่ได้ตั้งใจว่าครูจะเอามันจริงๆความสามารถไม่ถึงมันคงไม่ได้มั้งมันก็ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับเป้าหมายตรงนั้นแล้วอันนี้เป็นดาบสองคมนะครูบอกเลยถ้าเกิดคุณมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องลบๆก็ตามคุณก็จะได้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตนะเพราะคุณกำลังรู้สึกพอคุณรู้สึกคุณคิดเนี่ยมันมีคลื่นพลังงานเหมือนอย่างที่คุณเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดหนังสือทั้งหลายที่ดร.โจดิสเพนซ่าเขียนหรือคล้ายๆหลายๆคนเขียนลอนดาเบิร์นอะไรพวกนี้ค่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครูก็ทดลองใช้กับตัวเองครูคิดแล้วรู้สึกสิ่งใดมากๆสิ่งนั้นมันวนเวียนครูเจอเหตุการณ์เห็นเฮ้ยดังนั้นคุณจงระวังความคิดคุณดีๆนะขอให้คุณ รู้สึกกับสิ่งนั้นที่มันตรงกับเป้าหมายคุณรู้สึกเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณไม่ต้องการอย่าไปรู้สึกมันแค่คิดยังไม่รู้สึกยังไม่เป็นไรแค่คิดยังไม่เอามาวิเคราะห์พิจารณายังไม่เป็นไรถ้าคุณคิดแล้ววิเคราะห์พิจารณาเมื่อไหร่อันนั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณแล้วคุณจงใช้มันให้ถูกหลักนะ คุณจงมีธงมีเป้าหมายแล้วคุณก็เอาเรื่องพวกนั้นมาคิดวิเคราะห์แล้วก็ทำอย่างครูครูมีธงชัดเจนครูต้องการเป็นเสาหลักของครอบครัวเฮ้ยเสาหลักของครอบครัวจะต้องยังไงอ๋อมันจะต้องทำงานเยอะมันจะต้องนู้นนี่นั้นตอนนั้นที่ครูคิดแต่ว่าการที่ครูทำงานเยอะครูสนุกกับมันครูเลือกสิ่งที่ครูรักเท่านั้นที่ครูทำสิ่งไหนที่ครูรู้สึกว่ามันน่าเบื่อครูเฟดจ้างคนอื่นทำเนี่ยค่ะมันได้เลยคุณหนุนคุณขอให้คุณร่ำรวยเพราะถ้าคุณร่ำรวยประเทศนี้มันเจริญก่อนที่คุณจะเจริญความคิดคุณต้องเปลี่ยนถ้าคุณอยากเป็นคนใหม่คุณต้องคิดใหม่ใส่อารมณ์กับเรื่องใหม่มีจุดประสงค์มีเป้าประสงค์คิดซิว่าชีวิตต่อจากนี้จะทำอะไรอย่าหายใจทิ้งไปวันๆเพราะชีวิตคุณมันสั้นชีวิตครูมันก็สั้นนะมันไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นจงมีประสบการณ์ให้เต็มร้อยกับลมหายใจที่คุณมีอยู่มันโชคดีมากๆนะที่คุณได้มามีประสบการณ์อยู่บนโลกใบนี้ดังนั้น จงมาคิดพิจารณาว่าต่อจากนี้คุณจะทำอะไร คุณจะเอาอะไร จงทำให้ตัวเองรวยขึ้นให้มาก สุขขึ้นให้เยอะ แล้วคุณจะเผื่อแผ่หาคนอื่น แล้วมันจะมั่งมีเข้ามาหาคุณมากมายก่ายกอง ยังไงก็เรียนรู้เพราะสิ่งนี้ทำให้คุณเติบโตแล้วครูก็เช่นกัน ครูขอให้คุณโชคดีเนาะ แล้วขอให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองให้มากจากใจ Kruthanya ค่ะ